สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มื้อนี้สิมาบอกวิธีแก้หุงข้าวญี่ปุ่นบ่สุกนะครับ นี่ ผลของการนึ่งข้าวญี่ปุ่นบ่สุกนะครับ มันก็สิดิบแหน่สุกแหน่นะครับ มีมีมีวิธีแก้ครับ นี่ วิธีแก้ก็เอามา เอามานึ่งครับ นี่ วิธีแก้ต้องเอามานึ่งนะครับ คันบ่ซั้นบ่สุกเลยครับข้าว หม้อเกิดปัญหาครับมื้อนี้ ไฟมาบ่ต่อเนื่อง เดี๋ยวติดเดี๋ยวบ่ติด บัดนี้ข้าวเลยบ่สุกเลยครับ บัดนี้ก็ต้องได้แก้ปัญหา ได้วิธีเอามานึ่งต่อครับ จั่งสิสุกให้ครับ สำหรับผู้ที่บ่เคยเฮ็ดเนาะครับ ข้าวซูชิข้าวญี่ปุ่นนะครับ ผู้ใดนึ่งบ่ หุงบ่สุกแล้วก็ต้องเอาไปนึ่งต่อนะครับ วิธีแก้มันนะครับ นี่ วิธีแก้มันนะครับ ทุกอย่างมีทางแก้ครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆครับ จากร้านซูชิเอเทนครับ สวัสดีครับ